มาถึง Pop Mart แล้วดูสิ โอ้โห คิว น้องคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ มี Skullpanda ด้วย นี่คือตัวนี้ นี่คือคอลเลคชันนี้ โอ้ยดูสิ มาได้ยังไง ช็อกกรีดนี่คือของที่เราจุ่มนะครับทุกคน เราจะแกะน้อง Cry Baby กันเลย แอบสูง คิดว่าเป็นบอสซัมถือแปรงสีฟัน เราออกมาละ เฮ้ย เช้านี้เราจะไปดูของที่ Pop Mart นะ ว่ามีอะไรน่าสนใจ น้องนางจุ่มอะไรกัน ใครเป็นสาวกจุ่ม มาดูได้ที่ALTA อยู่ที่ชินจูกุ เราอยู่ชินจูกุ Pop Mart เรามาถึง Pop Mart แล้วดูสิ โอ้โห คิว นี่คือคิว Pop Mart โอ้ยน่ารักจังเลย อันนี้เรามาเจอตัวแรกเลยเป็นกังฟูแพนด้าคอลเลกชันล่าสุด โอ้ยน่ารักจังโอ้ยนี่พิกซ่าเหรอ โอ้ยน่ารักจัง ที่นี่ดูยังไงจุ่มยังไงอ่ะ เป็นเหมือนจานรอง จานรองของมอลลี่ อุ้ยฮาชิปุปู อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย สี่พันเก้า น้องคนนี้ก็น่ารัก นี่พันหกร้อยห้าสิบ เท่ากันเลย ตัวละสามร้อยแปดสิบเท่ากันกับบ้านเราเลยจ้า น้องคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ นี่พันหกร้อยห้าสิบก็คือสามร้อยแปดสิบโอ้น่ารักจังเลย นี่นี่น้องเขาเป็นน้องคนนี้ น่ารักมาก อุ้ยเขาก็มีของอยู่เด้อ อันนี้ก็น่าจะราคาลงมาหน่อยเป็นพันสี่แปดสิบห้าบาท เอ้ยห้าสิบห้าเยน น้องบันนี่ อุ้ยน้องคนนี้ออกจีนจีน ราคาเท่าบ้านเราเลยนะ ไม่ได้ถูกกว่านะ <laughs> อันนี้ก็น่ารักน้องคนนี้อ่ะ โอ้ยน้องคนนี้น่ารักจังเลย โอ้ยดูสิ โอ้ยนี่เขามีหลายคอลเลกชันนี่ แล้วก็น้องคนนี้หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าบาท อุ้ยอันนี้กล่องใหญ่เลย อุ้ยน้องเขาเป็นฝาแฝดนี่ นี่น้องเขามาคู่กันแบบนี้เลย น่ารักมาก อุ้ยเขามีหลายคอลเลกชันมากเด้อ ดูหน้าตาน้องก็ซี่ เป็นบุตรบะเบล โอ้ยน่ารักมาก อุ้ยดู อุ้ยเยอะมากดูมีแต่น้องน่ารักน่ารักเท่านั้นเลย อุ้ยน่ารักจังอันนี้มินเนี่ยน มินเนี่ยนพันหกห้าศูนย์ มี Skullpanda ด้วยโอ้โห โอ้ยน่ารักจังเลยพันหกร้อยห้าสิบเยนโอ้ยนี่น้องจะเป็นหน้าอย่างนี้ น่ารักอ่ะนี่คอลเลคชันนี้น่ารักมากอยากได้
เอาสิ
แล้วก็คอลเลคชันนี้เขาจะเอาตัวหนึ่งให้มันไปครบสี่ตัว นี่คือตัวนี้นี่คือคอลเลคชันนี้
อืม
เนี่ย
นั่นแหละก็ยกกล่องเลย
นี่น่ารักมาก ไม่ยกหรอก
ยกกล่องเลยเลือกทุกตัวเลยเนี่ย
อุ้ยคอลเลคชันนี้น่ารักมาก นี่พันหกร้อยห้าสิบเยนใช่ตัวนี้หายากเพราะว่ามันนานแล้วไงแล้วมันไม่ทำเรา
อืม
มีคอลเลคชันนี้ด้วย นี่ก็อันนี้น่ารักจัง เนี่ยเป็นแบบหุ่นยนต์ เป็นร้านเล็กๆอย่างนี้ก็คือของเพียบอยู่เหมือนกันเด้อ อุ้ยผีด้วยน่ารักมาก อุ้ยมีฮิโรโนะ
อันเนี้ยน่ารักจัง
อันนี้มันดีโมหมดเลย น่าหลับฝัน โอ้ยดูสิ มาได้ยังไง ช็อกกีด นุ้ยดูเขากำลังเติม มุมนี้เป็นน้องฮาชิปูปู น้องคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยเป็นฮาชิปูปูแบบหลับฝัน นี่แกงนี้เป็นอย่างนี้น่ารักมาก อันนี้คือแกงที่เราเก็บนะครับ นี่แกงที่เราเก็บ ฮาชิปูปูแบบพวงกุญแจ คือตอนนี้เรากำลังม้วนกรุ๊ปนะครับ สเกลแพนด้าเอ่ย นี่คือของที่เราจุ่มนะครับทุกคน มันจุกๆไปเลย เราได้มันแล้วแบบเยอะมากๆนะครับ นี่เลย ของมาดูได้เลยนะที่สาขานี้
เรามาจากเราไม่ได้มาจากตรงนู้นหรอ
ดีใจที่มีของ สิ่งที่ฉันต้องการมันอยู่ในนี้แล้ว อ้ายดีใจสุดเลยนะครับ เรามาได้ Pop Mart ที่ ALTA นะครับ น่ารักมาก เราได้มาเยอะมาก แต่เราจะไปตามหาอีก เราไม่ได้ยั่นนะครับ เราไปทุก Pop Mart ที่มีในญี่ปุ่น ตื่นเต้นดีใจ นี่เป็น Pop Mart แรกของเราที่ญี่ปุ่นนะครับ เราจัดมาแบบจุกๆไปเลย ให้ทุกคนได้รับชมกันในการแกะจุ่มของเรา เราได้น้อง Crybaby มาหนึ่งกล่อง ดีใจมากที่มันมีและ Skullpanda ตัวนี้เราได้สามตัว เราก็อยากให้มันครบสี่เราก็เลยเอามาอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ Crybaby หนึ่งคนได้สองกล่อง เป็นนี่เลย อืม Sunset Concert เหรอ นี่น่ารักมาก เราจะได้ secret ไหมเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับนี่แล้วเราก็ได้ Skullpanda คอลเลกชันนี้ที่อยากได้มานานแล้วที่หมดอยู่ที่ไทยนะครับ นี่เราได้มาอีกสี่กล่อง และ Skullpanda อีกเช่นเดียวกันในคอลเลกชันนี้ อีกสี่ตัวที่เป็นน้องวิงวิงนี่คือหาหาไม่ได้แล้วอยู่ไทย แล้วเราก็ได้ฮิโรโนะมาอีกฮิโรโนะคอลเลกชันนี้อีกสี่กล่องนะครับ แท้แด กลับมาแล้วนะครับ กับการที่เราไปจุ่มของมาจากที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือที่โตเกียว Pop Mart ที่โตเกียวเราไปขนกันมาเลย เราไปทั้งหมด ห้า สาขานะครับ กวาดมาได้นี่คือมาเต็มเลย เราจะมีในส่วนของน้องฮิโรโนะฮิโรโนะเราได้มาประมาณ สาม คอ แล้วก็ Skullpanda Skullpanda เราก็ได้มา สาม เหมือนกันฮาชิปุปูเราก็ได้มาอีก สาม คอลเลกชัน Cry Baby เนี่ยเราได้มา สอง คอลเลกชันนะครับ เป็นคอลเลกชันนี้นี่เลย Sunset Concert เราได้มาทั้งหมด สี่ กล่องนะครับ ส่วน Powerpuff Girl ตัวนี้เราอะตั้งใจจะหาให้ได้ แล้วเราก็ไปเจออยู่สาขาหนึ่งนะครับ มีเป็นแบบยกบล็อกเลย เราดีใจมาก เพราะที่นี่เราหาแทบไม่ได้แล้วแบบยกบล็อกนะครับ กวาดมาหนึ่งบล็อกเลย ครั้งนี้เราจะแกะน้อง Cry Baby กันเลย เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ไปเริ่ม ปิ้ง มาเรามาในส่วนของ Cry Baby Powerpuff Girl ก่อนเลยนะครับเฮ้ยตื่นเต้น เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่อยากได้แบบยกบล็อกก็เลยไม่กล้าซื้อแบบทีละจุ่มนะครับเสร็จแล้ว Pop Mart ของจริงจากโตเกียว เฮ้ยแกะก่อน แกะยังไงเอ่ย เด็กปูนตื่นเต้นไหม เฮ้ย แล้วก็พับเหรอ นี่ปะเฮ้ย เอ๊ะได้แล้วนี่ ว้าว เดี๋ยวเรามารู้กันว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ มุมนี้เลย เราซื้อมาเองนะครับ เราเขย่าได้ <laughs> แอบสูง คิดว่าเป็นบอสซัมถือแปรงสีฟัน มิโก้คิดว่าตัวไหน ด็อกเตอร์นะ มาแกะเลยตัวแรก เราได้ตัวไหนในสองตัวนี้พูดไป เราออกมาละ
Yes!
เฮ้ย figure ด็อกเตอร์นะ ด็อกเตอร์หัวแบนไหม เฮ้ยด็อกเตอร์ทำไมเก่งจัง ใช่ไหมแกะเอาจ้า ด็อกเตอร์จริงๆเฮ้ยเก่งมาก กับการที่อุ๊ย มีของ นี่น้องมีของแบบนี้เลย ชุดปรุงยา นี่เลยการ์ดน้องนี่น่ารักมาก สิ่งที่ต้องการทุกตัวนะไม่มีตัวไหนที่ไม่ไม่อยากได้เลย มาที่กล่องต่อไป ขอทำการเขย่าขยายก่อน อุ้ย อ่ะ อันนี้คิดว่าเป็นบอสซัมแบบแปรงฟัน มิโก้ไปได้เป็นหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ เราทำแต้ม บอสซัมแปรงฟันกับบัตเตอร์คอปที่กอดอกถูกไหม มาแล้วครับอีกหนึ่งสุ่มใครจะได้คะแนนไป อุ้ย ตัวใหญ่อยู่นะ อ้วนตูเลย มีโบจ้ะ เห็นไหม มันดูสูง มันดูสูงดูผอม เขาเขาว่าปองเขาจะแปรงฟัน อุ้ยบอสซัม อุ้ย เอ๊ะ แปรงฟัน ชุดนอนบอสซัมแปรงฟัน จริงด้วย นี่เห็นไงเห็นไง เรามันมือแม่นจริงๆ เรามันอยู่ด้วยกันแล้วมันได้ทุกอย่างเออน่ารักจังเลย สีน่ารักมาก เราสวยทำไปแล้วสองตัวสนุกจริงเลยไปตัวที่สาม ตัวนี้เล็กเฮ้ยก็มีน้ำหนัก เป็นนายกตัวเล็กอ่ะ มันมีบัตเตอร์คัพตัวเนี้ยที่ตัวเล็กเหมือนเหมือนกัน บับเบิ้ลหูฟ้า วี เอส กับนะท่านนายกฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งเท่านะครับคะแนน สนุกจังเปรียบปูนสนุกไหม อ่ะออกมาก่อน เฮ้ยตัวเล็กจริงๆ
ถูกไหม
เฮ้ยเป็นบัตเตอร์คัพที่เขาบอกแน่เลยอ่ะไม่มีหูนะ จริงๆ <laughs> เป็นตัวฝั่งนั้นจริงๆด้วยแต่ว่าไม่ได้เลือกเลือกด็อกเตอร์ก่อน เฮ้ยเพราะว่ามันดูมีความหลวมเยอะไงนี่อุ๊ย น้องมีผ้าห่มแล้วผ้าห่มน้องก็พันแบบพลาสติกมาด้วยไม่ให้โดนตัวให้เรามาใส่เอาเองอ๋อเดี๋ยวมันจะขูดน่ารักจังเลยอ่ะเป็นบัตเตอร์คัพนะครับผมผ้าอยู่อุ้ยน่าจะเลือกเอาตัวนี้ตอนแรกตัวนี้ไม่มีใครได้คะแนนไป น่ารักฝุดๆไปเลย
Yes!
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ขอเป็นบัตเตอร์คัพยืนกอดอก บับเบิ้ลยืนร้องไห้ วี เอส บัตเตอร์คัพกอดอก ไอ้ยะ ฟึบ เฮ้ยไม่ใช่เลยอ่ะมันคือนายก มันตัวเล็กมาก ตาตามนี่ความใกล้เคียงเลยอุ๊ย ทำไมสีมันน่ารักจังเลยอ่ะสีมันแบบสีเยอะมีดอกไม้มีอะไรหมดเลยอ่ะน่ารักมากดูสิฉันชอบใจ love love นายก นี่นายกมีโทรศัพท์ด้วยอุ้ยน่ารักมากน่ารักมากเลยอ่ะนายกน่ารักนะเอาจริงๆว้ายตัวต่อไปจริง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 อ่ะตัวนี้รู้สึกว่าใหญ่แล้วเนี่ยบอสซัมปกติเหรอเขาว่าบอบโบปกติป่ะ อุ้ย ไม่เปลี่ยนละขอเป็นโมโจโจโจ โมโจโจโจ โมโจโมโจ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  เฮ้ยนี่ก็เก่งจังพี่โบ เฮ้ยบอสซัมเหรอ ไอ้บอสซัมจริงๆเก่งมากน่ารักสุดๆไปเลย มันก็สูงอยู่ไงก็คิดว่ามันเป็นโมโจโจโจด้วยน่ารักมากอุ้ยมีก็ไปสองแต้มแล้วครับอุ้ยน้องมีของ อุ้ยน้องมีตุ๊กตาตุ๊กตาเป็นเพื่อนน้อง นี่เลยน่ารักมากดูสิ ไปเราไปในส่วนของตัวต่อไปมาละหูกระต่ายมาละ บลอสซัมหูกระต่ายบอบเบิ้ลปกติแต่เขาคิดว่าเป็นบลอสซัมหูกระต่าย วี เอส กัน อย่าเออว่ะเคยได้ไปแล้วนะเคยได้ไปแล้วถ้าใครเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้ดูดีกว่าว่าตัวที่เราได้อะลิงก์ไอคลิปไหนเดี๋ยวเราส่งไว้ในคอมเมนต์
Yes!
ไม่กล้าจับเลยอะ ไม่ใช่ของเขาแล้วว่ะ หุยไม่รู้เลยอะบ๊อบบัตเตอร์คัพหรอ บับเบิ้ลแต่เป็นบับเบิ้ลนอน ปิงอุ้ยน่ารักมาก น่ารักสุดๆเลยอุ้ยน่ารักมากดูสิ ดีดีดี ดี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 ต่อไป แน่นอักเลย มาละเขาคิดว่าโมโจโจโจ้แน่เลยขยับไม่ได้เลย บอสซอมหูกระต่ายกำมะจีปะทะโมโจโจโจ ว้าว โอ้ยแกะยากจัง เฮ้ย มันคือหูกระต่ายมันคือหูกระต่ายบอสซัมโอ้ยเขาว่าแล้วมันสูงก็หูกระต่ายบอสซัมถูกอีกแล้วเหรอตลกจัง นั่นแหละอ๋อจริงๆด้วยน่ารักมากเลยน้องน่ารักมากเลยทำไมถูกวะตอนแรกคิดน่าจะเอาตัวนี้ก่อนวะ เพราะตัวนี้ก็สูงเหมือนกันไงหูมันสูงน่ารักมากโอ้ยน่ารักมาก I love กำมะจีชิ้นต่อไปเป็นอะไรพูดออกมาอุ้ยหนักจริงๆไม่มีทางเป็นตัวอื่นเลยอะเอาบับเบิ้ลอุ้ยแต่หัวหนักมากเลยอะ โมโจโจโจปะทะบับเบิ้ล เย้เราจะได้โมโจโจโจหรือบับเบิ้ลมีเขาสามแต้มมาปะเนี่ย บ้าเขาหนึ่งเองเหรอ ตายละ มันคือ โมโจโจโจ มันคือโมโจ
เอาไม่ใช่เหรอ
โมโจโจโมโจโจโจโมโจโจโจจริงๆด้วยค่ะ น่ารักจังเลยอุ้ยน้องสีเขียวม่วงสวยมากดูสิ นี่แหละเป็นตัวหนึ่งตัวที่อยากได้ในคอลเลคชันนี้นะครับน่ารักจังเลยโมโจโจโจ ตึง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 เฮ้ยตึงตึงเอ้ามันเพลงเซเลอร์มูนนี่เพลงโมโจโจร้องไงวะตึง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 ไม่ใช่ น้องมีกล้วยน้องเป็นลิง โอ้ตายแล้วจะทำยังไงคะแนนคะแนนก็ต้องตอบถูกให้หมดไม่งั้นคะแนนเขาไม่เท่า มาละอุ้ยยากยากจังเขาว่าบัตเตอร์คัพกอดอกบัตเตอร์คัพยืนกอดอกอ่าเอาเป็นบับเบิ้ลหูกระต่ายกำมะจี เอ้ย ทำไมเราจะแพ้เขาล่ะ แพ้อีกคือแพ้เลย ตัวเล็กจังเลยอ่ะ
จับป่ะ
เฮ้ยบัตเตอร์คัพกอดอกจริงๆ เอาฮะ บัตเตอร์คัพกอดอกแน่ๆ เอ้า มันห่ออีกอ่ะ บัตเตอร์คัพกอดออกจริงๆเย้ได้แล้วอุ้ยทำไมตัวนี้ห่ออ่ะแปลกจังน้องน่ารักมากเลยอุ้ยน้องมีแผลที่หัวด้วย อุ้ย น้องมีตุ๊กตาด้วยนะบัตเตอร์คัพกอดอกแล้วเราได้สองคะแนนตัวต่อไป เขาเอากำมะจีเขียวอะกำมะจีบัตเตอร์คัพบับเบิ้ลจูนกับกำมะจีบัตเตอร์คัพฉันต้องชนะสิ ถ้าชนะก็เป็นสามเท่าใช่ไหม ว่าทำไมแน่นจังเลยหลังๆเนี่ย เอ้า มีหู เจอแน่บัตเตอร์คัพนอนหนึ่งสองสาม เอ้า
อะไร
<laughs> มีหูแต่คนละตัวโอ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ น้องน่ารักมากๆน่ารักที่สุด น่ารักจังเลย น่ารักมาก ไม่ซองของเล่นมันก็คือซองของกันชื้นได้ไง
มีไหมซองกันชื้น
มีทุกกล่องของกันชื้นน่ะหลอกเรานะบอบโบกับบัตเตอร์คอปมิโก้เป็นบอบโบเขาเป็นบัตเตอร์คัพ
Yes!
หู มีหูจริง ก็มาจริงจริง ไอ้ก็มาจริง จริงวะ จริงจริงแย่ เป็นแย่อุ้ย นี่นะอุ้ยน่ารักมากน่ารักมาก detail ดีสุดๆมัน เย้ นี่คือ บับเบิ้ลยืน น่ารักจึง
ปรากฏว่าได้ secret
เออว่า
แล้วเสมอ
เออทำไมเราไม่ลุ้น secret เลยอะ
secret แล้วเสมอ
เราลืมลุ้น secret ไปน้องน่ารักจนลืมลุ้น secret อะตลกจังไม่ได้หรอกมันได้ยาก secret อะเราก็เลยไม่อยากลุ้นเพราะว่าเดี๋ยวมันมันเสียใจ
เนี่ยอยู่นะ
นี่ไงจับเจอจุกสองข้างเลย น่ารักจังเลยทุกคน เย้ น่ารักมากมากเลยดูสิอู โอ้ยน้องมีของตุ๊กตาเป็นน้องเป็นตุ๊กตาสีฟ้าน่ารักสุดๆ ตึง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 จิกจิกจิกน่ารักมากเรียบร้อยไปแล้วกับ Cry Baby Powerpuff Girl นะเรายกบล็อกนะครับมาจากที่ญี่ปุ่นเลยนี่น้องสิบสองตัวน่ารักมากๆเลยเราอยากได้ครบจริงเราก็ได้ครบแล้วเราไม่ต้องไปตามหาทีละตัวนะครับดีใจมากๆเลยถ้าใครชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะว่าแบบเอออยากให้เราไปจุ่มที่ไหนหรืออยากให้เราไปดูของที่ไหนพาไปดูของที่ไหนเออลองลองจุ่มน้องคนไหนดูน่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะครับอย่าลืมติดตามต่อไปนะเพราะว่าเราอ่ะมีน้องเยอะอีกเยอะมากมายเลยนะครับที่จะมาแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะบ๊ายบาย อยากปูนไปที่ญี่ปุ่น